สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผม โอ sasom channel ใน อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หก ซึ่งผมได้ถ่ายคลิปในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ใน อี พี นี้ผมก็จะขออนุญาตมาแนะนำวัตถุมงคลของพระครูอุทุมพรคุณาธารนะครับ ท่านเป็นเจ้าวาดวัดทานอุทุมพรหรือวัดคลองเดื่อ โดยชาวบ้านหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาจะเรียกท่านว่าท่านพระอาจารย์เปี้ยหรือหลวงพ่อใหญ่นะครับ ปัจจุบันท่านมีอายุ เจ็ดสิบหก ปีนะครับ ท่านเป็นคนพื้นเพเดิมอยู่ที่เขาเรียกว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ติดกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ก็เลยเขาเรียกว่าเป็นคนเขาใหญ่มาโดยกำเนิด ในพื้นที่นี้ก็จะมีหมู่บ้านหลักๆก็จะเป็นหมู่บ้านท่าช้าง บ้านไร่ คลองเดื่อ และอื่นๆอีกหลายหลายหมู่บ้านนะครับ ซึ่งพื้นเพของท่านก็จะเป็นคนในพื้นที่ ท่านได้บวชมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยน่าจะช่วงวัยหนุ่ม แต่ท่านก็บวชมาจนไม่สึกเลยนะครับ ซึ่งผมเองนั้นก็เป็นคนที่เขาใหญ่โดยกำเนิดเหมือนกันครับ แล้วผมก็ได้มีโอกาสมาบวชที่วัดคลองเดื่อหรือวัดทานอุทุมพร โดยมีพระครูอุทุมพรคุณาธารหรือหลวงพ่อใหญ่ของผมเนี่ยเป็นพระอุปัชฌาย์ครับ ลักษณะนิสัยใจคอของท่านนะครับ ท่านก็เป็นผู้ที่มีเมตตานะครับ มีอารมณ์ที่ดีนะครับ เป็นคนใจดี เป็นเป็นผู้ที่ใจดีมาก ทำให้มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยค่อนข้างเยอะ ถึงเยอะมากนะครับ กิจนิมนต์เยอะมาก แล้วก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาหรือชาวบ้านในละแวกนั้นเนี่ยมาเยี่ยมมาเยียนท่านตลอดนะครับ ผมเคยได้ยินตอนที่ท่านป่วย ท่านไม่สบาย ท่านก็ยังมารับ เรียกว่า ใครมาหาท่านมีเรื่องช่วยให้ท่านช่วยเรื่องอะไรต่างๆท่านก็มารับมาคุย มา คอย ปลดเปลื้องความทุกข์ให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้ที่ เข้ามา พบท่านเข้ามาอยากมาเจอท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีวัตถุมงคลของท่าน มา ให้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับได้รับชมกันนะครับ ซึ่งวัตถุมงคลของหลวงพ่อมีไม่มากนะครับ มีไม่มาก ครับเป็นวัตถุมงคล ที่สร้างเหรียญนี้จะเป็นเหรียญรุ่นรุ่นหนึ่งนะครับ เขียนว่าพระครูอุทุมพรคุณาธาร เหรียญนี้จะสร้าง เมื่อปี ประมาณห้าห้านะครับปีห้าห้าเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นหนึ่งข้างหลัง ก็เขียนว่าครบรอบ หกสิบสี่ปี นะครับ ตอนนี้ท่านมีอายุหกสิบสี่ปีเมื่อปีห้าห้า จะมีหลายเนื้อเช่นเนื้ออันนี้จะเป็นลงยานะครับลงยาแดง เนื้อฝาบาทลงยาแดง เนื้อทองแดงเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเนื้อทองแดง แล้วก็จะมี เนื้อทองฝาบาทนะครับ นะครับ นี่ครับ เป็นรุ่นหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆใหม่ อันนี้เป็นเนื้อ ทองแดง ลมดำ ครับ แล้วก็จะมีเหรียญ รุ่น เรียกว่า นี่นะครับ เป็นล็อกเก็ตนะขออนุญาตนะครับเป็นล็อกเก็ตรุ่นเพื่อลูก หกธันวาห้าห้านะครับพระธานอุทุมพร นี่ครับ จะเป็นรูปหน้าหลวงพ่อ นะครับ แล้วก็ในปีต่อมาก็จะมีการสร้าง เป็นเหรียญทองแดงลมดำนะครับ นี่นะครับ เป็น ครบรอบ นี่ครับ ปีห้าหก หกสิบห้าปี นะครับ นี่นะครับ นี่ เป็นปี ห้าหกนะครับ คล้ายๆกับเป็นรุ่นที่สอง เหรียญนี้จะเป็น เนื้อเงิน นะครับ ของหลวงพ่อ นี่นะครับ ครบรอบหกสิบห้าปี ครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นขออนุญาตให้เพื่อนๆดูว่า ตรงนี้ก็จะเป็นผ้ายัน ครับ ในพิธีฝัง ปิดทองฝังลูกนิมิตปีห้าศูนย์ นะครับ เป็นผ้ายันมีหลวงพ่อคูณ นะครับ หลวงพ่อเงิน พ่อสด อยู่ใน นะครับในในยัน แล้วก็มีรูปหลวงพ่อ นะครับ แล้วก็จะมี พระ เป็นพระผงขุนแผนนะครับ ที่ท่านได้ สร้างขึ้นเหมือนกันครับ ครับนี่ครับเขียนว่าวัดทานอุทุมพร เป็นขุนแผนเนื้อผง แล้วก็มี พระปิดตา นะครับ นี่นะครับเป็นพระปิดตา แล้วก็ อันนี้จะเป็นพระ นี่นะครับ จะเป็นพิมพ์พระพุทธชินราช อันนี้จะเป็นสร้างไว้นานแล้วนะครับเป็นรุ่นหนึ่งของวัดทานอุทุมพรนะครับก็คือวัด ที่หลวงพ่อท่านเป็นเจ้าวาดอยู่แต่ รุ่นนี้ ผมไม่แน่ใจว่าสร้างเมื่อไหร่นี่จะเป็นพิมพ์หลวงพ่อโสธรนะครับจะองค์เล็กกว่านี่จะเป็น รุ่นหนึ่งการเขียนว่ารุ่นหนึ่ง นะครับ อันนี้จะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ เพราะว่า พื้นที่ค่อนข้างกว้าง ก็เลยทำให้ ไฟอาจจะไม่ค่อยสว่าง นะครับ ส่วน คำสอน ที่ผมได้มาจากหลวงพ่อในขณะที่ผมบวชนะครับ ตอนที่ผมบวชจำและได้จำพรรษาอยู่ที่ เรียกว่าวัดคลองเดื่อก็แล้วกันนะครับวัดคลองเดื่อจะเป็นชื่อเดิม ของวัดทานอุทุมพร ถ้าคนในพื้นที่เขาก็จะเรียกว่าวัดคลองเดื่อนะครับ เพราะเมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ป่า เป็นพื้นที่ที่มีต้นมะเดื่อขึ้นเยอะนะครับ ก็เลยเรียกว่าวัดคลองเดื่อนะครับ แถวนั้นก็จะมีวัดแถวใกล้ๆบ้านผม เพราะผมเป็นคนที่นี่ก็จะมีวัดท่าช้าง ก็จะเป็นวัดที่ช้างชอบมาลงอาบน้ำ เขาก็เลยเรียกว่าวัดท่าช้างนะครับ วัดท่าช้าง วัดคลองเดื่อ วัดบ้านไร่ ก็คือเป็นชื่อของหมู่บ้านนั้นๆเลยนะครับ วัดคลองเสือนะครับ ก็จะมีหลายวัดในพื้นที่ครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าพื้นที่เขาใหญ่ พื้นที่เขาใหญ่จะใกล้ติดกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลยครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีช้างลงมาบริเวณวัดบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ ซึ่ง เอฟ ซี ก็ลองไปดูตามข่าวก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับ ครับผม สิ่งที่ผมอยากจะนำมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เอฟ ซี อีกอย่างหนึ่งก็คือคาถาตอนที่ผมได้ไปบวชแล้วก็ได้จำพรรษาอยู่กับหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านก็ให้คาถาผมมาเพื่อเก็บไว้อาราธนาไว้นะครับ เพราะผมตอนนั้นที่บวชเราก็บวชได้ไม่นาน เพราะเราลาไปบวชนะครับ ก็บวชได้เพียงแค่สิบหกวันนะครับ แล้วก็ต้องกลับมาทำงาน แต่สิ่งที่หลวงพ่อท่านให้ผมมาก็คือคาถาที่บอกว่าให้อาราธนาติดตัวไว้อยู่เสมอ เพื่อระลึกถึงคุณของพระพระรัตนตรัยนะครับ คาถามีอยู่ว่า พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ พุทโธเมนาโถ หมายถึง พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถ หมายถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้านะครับ และทำไมผมถึงมาแนะนำวัตถุมงคล ของพระอาจารย์ เปี้ยหรือว่าหลวงพ่อใหญ่ของผมให้ให้ทุกท่านได้ได้ฟังกันหรือได้ทราบกัน ท่านไม่ได้เป็นพระที่ผู้คน รู้จัก กันมากมายทั่วประเทศ แต่ว่าผมเชื่อว่า ทุก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับก็จะต้องมีครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ ซึ่ง ของผมเนี่ยท่านเป็นครูบาอาจารย์ ที่ผมนับถือมากและเป็นพระอุปัชฌาย์ ที่ บวชให้ผมด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้น ยังไม่เท่ากับที่ท่านได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย และช่วยเหลือ คนที่เดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม นะครับ กิจนิมนต์ต่างๆหากท่านไปได้ท่านก็รับกิจนิมนต์ บางทีวันหนึ่ง มีงาน หลายงานท่านก็ต้องไป นะครับ ผมก็เลยอยากจะ ให้ ครูบาอาจารย์ของผมเนี่ย ได้ ได้ได้ เป็นที่รู้จักของ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี บ้างนะครับ ผมว่าถ้าใครรู้จักหรือว่าถ้าใครเคยได้ยินชื่อของท่านมาบ้าง ก็ขออนุญาตคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมยินดี รับฟังแล้วก็ยินดีตอบคอมเมนต์ทุกท่าน ครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ รับชม คลิปของผม ขอให้บุญบารมีของ พระครูอุทุมพรคุณาธารนะครับ ได้โปรด ดลบันดาล แล้วก็ คุ้มครอง นะครับ ทุกๆท่านที่ผ่านมา หรือเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ ประสบแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา และทำสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา ทุกประการนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลา ทุกท่านไปก่อนพบกับคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ